คล็อปป์เลี่ยงวิจารณ์หนึ่งแข้งลิเวอร์พูลหลังฟอร์มฝืดศึกแดงเดือด ลิเวอร์พูลเปิดบ้านทำได้แค่เสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 0-0 ในศึกแดงเดือดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามเจอร์เก้นคล็อปป์เลี่ยงที่จะพูดถึงฟอร์มของลูกทีมหนึ่งรายที่กำลังโดนวิจารณ์อย่างหนักในช่วงหลัง เจอร์เก้นคล็อปป์เฮดโค้ชลิเวอร์พูลออกมาพูดถึงสาเหตุที่เปลี่ยนตัวโดมินิก ซโบสไลกองกลางหมายเลข 8 ออกจากสนามในช่วงครึ่งหลังของศึกพรีเมียร์ลีกนัดวันแดงเดือดที่เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 0-0 โดยเจ้าตัวกำลังตกเป็นที่วิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นในช่วงที่ผ่านมา โดยเจอร์เก้นคล็อปป์ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ไม่เลยไม่เกี่ยวเลย เรื่องฟอร์มตกมันอาจจะมีบ้างจนกระทั่ง 2-3 เกมที่แล้ว ซึ่งมันเป็นเรื่องเล็กน้อย หลังจากที่เขาเปิดตัวได้อย่างน่าประทับใจ มันชัดเจนอยู่แล้วว่าจะไม่เป็นเช่นนั้นเสมอไปหรอก เขายังเป็นนักเตะอายุน้อยและมีความโดดเด่นวันนี้มีหลายสถานการณ์เกิดขึ้นในเกม เราเสียบอลไป 2-3 ครั้ง มันไม่เกี่ยวอะไรกับการเปลี่ยนตัวหรืออย่างอื่นเลย มันเป็นเรื่องของตัวเลือกที่เรามี และเราต้องการเปลี่ยนระบบการเล่น และเราก็คิดถึงคนที่เราต้องการ เราต้องการให้โจอี โจโกเมสขึ้นไปเล่นสูง คล้ายๆจะเป็นปีก เหมือนกับคอสตาซิมิกาสดังนั้นคุณต้องการนักเตะในพื้นที่เหล่านั้น โคดี้กักโปลงมาเล่นด้านขวา ดีอาร์ตยืนอยู่ด้านซ้ายโมซาลาขยับไปเล่นตรงกลาง จากนั้นเราก็เปลี่ยนตัวอีกครั้ง โดยให้ฮาวิเอเลียตมาเล่นในตำแหน่งหมายเลข 10 เรากำลังเล่นกับทีมที่ใช้ตัวประกบอยู่ เพื่อแชมป์พรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลจ้องซิวแนวรับตลาดปีใหม่ เดลี่เมลระบุลิเวอร์พูลพร้อมควักกระเป๋าอีกรอบในช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคม โดยเล็งเซ็นสัญญากับปราการหลัง เนื่องจากโจเอลมาติปเซนเตอร์ฮาล์ฟชาวแคเมรูนเจ็บยาว ลิเวอร์พูลปราศจากมาติปไปตลอดทั้งซีซั่นนี้อย่างแน่นอนแล้ว หลังมีปัญหาเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาด ซึ่งทำให้หงส์แดงมองว่าอาจส่งผลกระทบต่อการพยายามคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมล่าสุด พวกเขาสะดุดอย่างไม่น่าเชื่อ ในนัดเปิดบ้านเสมอกับแมนยูไนเต็ดแบบไร้สกอร์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ดี เมลชี้ว่าทีมจากเมอร์ซี่ไซด์จะไม่ลงทุนมากในเดือนหน้า และหวังคว้าปราการหลังมาเพิ่มแค่ตำแหน่งเดียว โดยนักเตะจะต้องมีค่าตัวที่เหมาะสมด้วย และพุ่งเป้าไปที่ตลาดในลีกโปรตุเกสเป็นหลัก มีการเปิดเผยว่าหงส์แดงให้ความสนใจกอนซาโล อินยาซิโอ กองหลังทีมชาติโปรตุเกสวัย 22 ปี ของทีมสปอร์ติ้งลิสบอนมากที่สุด แต่ต้องยื้อแย่งกับอาร์เซนอล สโมสรร่วมลีก ขณะที่ดาวิดคาโม เซนเตอร์ฮาล์ฟวัย 24 ปีของทีมปอร์โต เป็นอีกรายที่เจอเก้นคล็อปป์ก็ให้ความสนใจอยู่ นอกจากนี้แม็กซองลาคัว กองหลังเฟรนช์แมนวัย 23 ปี ของทีมวอฟบวก และลอยเคลลี่ แข้งวัย 25 ปี ของทีมบอร์นมัธก็ถูกลิเวอร์พูลส่งแมวมองติดตามดูฟอร์มเช่นกัน รับไม่ได้ อลิสันระบายตัวการสำคัญพา Liverpool ได้แค่เสมอแมนยูไนเต็ด 0-0 อลิสันเบเกอร์ขอระบายสาเหตุ Liverpool ทำได้แค่เสมอแมนยูไนเต็ดในแอนฟิลด์ท่ามกลางบรรยากาศเงียบกว่าที่หลายคนคิดไว้ ความเคลื่อนไหวของหงส์แดง Liverpool ที่ทำได้เพียงแค่เสมอแมนยูไนเต็ด 0-0 ในศึกพรีเมียร์ลีก 2023-2024 เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยผ่าน 17 นัดมี 38 คะแนนหล่นมารั้งอันดับ 2 ตามหลังอาร์เซนอลจ่าฝูง 1 คะแนน ล่าสุด อลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตู Liverpool ระบายความในใจ สาเหตุที่ทำได้แค่เจ้าปีศาจแดงเกมนี้ ชนิดไร้สกอร์ แม้มีโอกาสยิงตรงกรอบถึง 8 ครั้งว่า Liverpool ครองเกมได้ตลอดในเกมนี้ บางครั้งมีโอกาสยิงประตู แต่ควรจะจ่ายให้เพื่อนในตำแหน่งที่ดีกว่า ซึ่งมันนับเป็นส่วนหนึ่งของเกม ทีมจำเป็นจะต้องเรียนรู้ให้มากที่สุด แม้ว่าในช่วงระหว่างซีซั่นจะไม่ได้มีโอกาสที่เรียนรู้ได้มากเท่าไหร่ เราไม่ได้เปิดโอกาสให้แมนยูไนเต็ดมากเท่าไหร่นัก แต่มันมีโอกาสที่แมนยูไนเต็ดทำได้ดีเหมือนกัน อลิสันกล่าว แค่ยิงไม่ได้คล็อปป์ชี้ Liverpool เล่นดีกว่าเกมชนะ 7-0 ฤดูกาลที่แล้วเสียอีก กุนซือหงส์แดงเสียดายที่เก็บชัยเหนือปีศาจแดงไม่สำเร็จ ทั้งที่เป็นฝ่ายครองเกมบุกกดดันใส่แทบจะข้างเดียว เจอเก้นคล็อปป์เฮดโค้ช Liverpool ยอมรับว่าเสียดายที่ทีมเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ ทั้งที่เป็นฝ่ายครองเกมบุกกดดันใส่แทบจะข้างเดียว หงส์แดงเสมอกับปีศาจแดง 0-0 ในเกมแดงเดือดวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งกุนซือชาวเยอรมันชี้ว่าทีมเล่นดีกว่าเกมถล่มผู้มาเยือน 7-0 เมื่อฤดูกาลที่แล้วเสียอีก เพียงแค่เกมนี้ทำประตูไม่ได้ โดยเจอเก้นคล็อปป์ได้กล่าวว่า ผมจำไม่ได้แล้วว่าเราเคยมีฟอร์มที่โดดเด่นขนาดนี้ในการเจอแมนยูไนเต็ดแม้แต่เกมชนะ 7-0 เกมนี้เราเหนือกว่านั้นอีก มันเป็นเกมแบบที่ผมคาดว่าจะเจอ ถ้าเราเล่นแบบนี้ มันก็เป็นเรื่องยากสำหรับคู่แข่งที่จะออกจากแดนตัวเอง แล้ววิธีเล่นเกมรับของแมนยูไนเต็ดก็หมดจดและมี passion มาก ถ้าเราทำประตูได้ จังหวะของเกมจะเปลี่ยนไป พวกเขาต้องเปิดเกมและเล่นแบบเสี่ยงมากขึ้น แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง พวกเขาทุ่มเททุกอย่าง และผลก็ออกมา 0-0